วันนี้ผมได้มาลองเจ้าตัว Scarlett 2i2 Anniversary Edition บอกเลยว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ Audio Interface ธรรมดา แต่มันคือไอเทม Limited ที่เป็นตำนานส่วนหนึ่งของแบรนด์ Focusrite เลย ดีไซน์เนี่ยจะเป็นสีฟ้า Iconic Blue และเป็นครั้งแรกนะผมที่ใช้ในซีรีส์รุ่น Scarlett ตั้งไว้บนโต๊ะเนี่ยคือบอกเลยว่าแบบพรีเมียมมาก ๆ เสียงที่ได้เนี่ยคมชัดนะครับผมรายละเอียดเนี่ยครบเลย มี Air Mode ให้ปรับในตัวนะเหมือนคอนโซลจริงที่ใช้ในสตูดิโอจริงเลย ฟีเจอร์เนี่ยช่วยทำงานง่ายขึ้นมากนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นอัดร้อง อัดดนตรี อัดกีตาร์หรือทำเพลงในบ้าน พิเศษสุดเนี่ยเขามีแพ็คซอฟต์แวร์ที่แถมมาด้วย ทั้ง Pro 2 in 2 Ableton Live FL Studio และปลั๊กอินพรีเมียมจาก Sonnox Acustica Softube ครบจบในตัวเดียว ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือนะครับผมนะ แต่มันเป็นของสะสมที่ครบรอบ 40 ปีของ Focusrite ด้วย ใครที่กำลังหาตัวเดียวจบนะ ผมใช้งานง่ายควบคุมทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงทำพอดแคสต์หรือสาย content creator เนี่ยห้ามพลาดครับ เจ้าตัว Scarlett 2i2 Anniversary Edition เนี่ย เปิดให้พรีออเดอร์แล้วนะผมได้ที่ProPlugin แล้วก็ช่องทางต่างๆ ที่ผมขึ้นให้ตามนี้เลย รีบเลยนะครับผมของเนี่ยมีจำนวนจำกัดจริง ๆ